คนส่วนใหญ่ชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เขามาชอบคุณ ใครบ้างที่ทำแบบนี้อยู่คุณหยุดเลย อย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เขามาชอบคุณ เอาไปเลยกฎเหล็กข้อที่สอง ห้ามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเอาใจเขา ห้ามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าอยากให้เขามาชอบคุณ มีกรณีเดียวเท่านั้นที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็คือ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสุขของตัวเองเท่านั้น ห้ามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสุขของคนอื่น เพราะอะไร เพราะถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเลย ทิ้งความเป็นตัวเองทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุข เพื่อให้เขาชอบ คุณก็ขาดเสน่ห์ นั่นคือสิ่งที่ไร้เสน่ห์ที่สุด มีกรณีเดียวเท่านั้นที่อนุญาตที่ครูได้อนุญาตให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสุขเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองเท่านั้น อย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสุขของคนอื่น คุณคุณจดประโยคนี้ไว้เลย